รายการเรานี่เป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันเพราะฉะนั้นเป็นนายกต้องมีสำนึกนะครับอย่าไปโพสต์ X หรือ Twitter หรือ Instagram อะไรก็ไม่รู้ว่าอย่าไปโพสต์โซเชียลนะครับว่าไม่มีอำนาจ นะมันแสดงถึงความที่อะไรด้อยภูมิปัญญาหรือเปล่าหรือว่าความขี้เกียจหรือไม่อยากลำบากอากาศก็ร้อนเหม็นน้ำท่วมน้ำสกปรกเราเป็น
นะครับก็ปรากฏว่า
นะคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็ตอบแล้วเนี่ย ทำให้ประชาชนเสียความรู้สึกครั้งแรกให้สัมภาษณ์ตอบว่ายังไม่มีอำนาจ นะครับเลยไม่สามารถลงไปช่วยเหลือประชาชนหรือว่าไปลงพื้นที่ได้ในจังหวัดที่มีการน้ำท่วมเพราะไม่มีอำนาจ นะครับเนื่องจากยังไม่แถลงนโยบายต่อรัฐบาลคำพูดอันนี้ปุ๊บมันก็แสดงให้เห็นถึงความอ่อนหัดทางการเมือง ความไม่ประสีภาษาทางการเมืองนะครับเพราะการที่คุณเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองมีสสจำนวนมากโดยเฉพาะสสทางภาคเหนือแต่คุณดัน นะไปให้สัมภาษณ์ทำนองว่าคุณไม่มีอำนาจ ยังไม่ได้แถลงนโยบายคุณเลยไม่สามารถลงพื้นที่ได้การลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับอำนาจ มันเกี่ยวกับอะไรครับ มันเกี่ยวกับสำนึกครับ นะมันเกี่ยวกับสำนึกครับว่าคุณเป็นนักการเมืองเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองแกนนำรัฐบาลคุณต้องมีสำนึก สำนึกที่ว่านี่คือสำนึกต่อประชาชนเพราะคะแนนเสียงที่สสพรรคเพื่อไทยได้มานั้นได้มาจากประชาชน นะไม่ใช่ได้มาจากคุณพ่อทักษิณนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อประชาชนที่เขาเลือกคุณโดยเฉพาะจังหวัดแพร่ นะครับจังหวัดเชียงรายแล้วก็อะไรจังหวัดน่านเป็นเขตที่ถ้าผมจำไม่ผิดมีสสเพื่อไทยเยอะ ดังนั้นคุณต้องสำนึกในบุญคุณของประชาชน นะครับนะนักการเมืองทุกคนนะครับ นะมาจากประชาชนดังนั้นต้องสำนึกถึงบุญคุณของประชาชน นะประชาชนเป็นคนที่ทำให้คุณเป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่าลืมนะคุณเป็นนายกของประชาชนนะครับดังนั้นเมื่อประชาชนที่เขาเลือกสสพรรคเพื่อไทยมาได้รับความเดือดร้อนน้ำท่วมคุณต้องลงพื้นที่ครับ ใส่กางเกงขาสั้น นะลงไปเหยียบน้ำไปลุยโคลนไปลุยไปเจออะไรต่างๆนะครับ นะโดยเฉพาะจังหวัดน่านเนี่ยเสื้อแดงเยอะจังหวัดแพร่ก็เสื้อแดงเยอะเสื้อแดงก็คือกลุ่มคนที่เคยสนับสนุนคุณมาอันนี้เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวสักครู่นะ สัญญาณไม่ค่อยดีเดี๋ยวพักเดียว นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ จังหวัดน่านจังหวัดอะไรพวกนี้จังหวัดเพื่อไทยนะครับเยอะนะครับนะเสื้อแดงเยอะนะเพราะฉะนั้นคุณอย่าบอกว่าคุณไม่มีอำนาจ การไปเยี่ยม ประชาชนที่เขาทุกข์ร้อนแล้วเขาก็เลือกคุณมาเนี่ยแล้วคุณบอกว่าคุณไม่มีอำนาจแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นนายกฝึกงานและให้เห็นว่าคุณเป็นคุณหนูใส่เสื้อราคาเป็นแสนใช้ชีวิตหรูหราลูกเจ้าสัวไปไหนต้องนั่งเครื่องบินมีคนขับรถมีรถนำขบวน นะครับนะความเป็นคุณหนูลูกเจ้าสัวที่ผ่านมานะครับมีเวลาก็พาลูกเที่ยวตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับตอนนี้คุณเป็นนายกรัฐมนตรีครับ นะโปรดเกล้าเรียบร้อยแล้วนะครับคุณแถลงข่าวแล้วคุณเป็นนายกเต็มตัวแล้วดังนั้น นอกจากคุณเป็นนายกคุณยังเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองครับคุณต้องลงไปเยี่ยมประชาชนครับ นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่านายกอุ๊งอิ๊งนั้นยังไม่ผ่าน นะครับแสดงให้เห็นว่ายังไม่รู้ภาษีภาษาทางด้านการเมืองและสำนึกต่อพี่น้องประชาชนที่เลือกพรรค เพื่อไทยมานั้นก็ยังมีเขาเรียกอะไร ความสำนึกต่อประชาชนน้อยไปทั้งที่เป็นจังหวัดที่เขาเลือกเพื่อไทยด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังและน่าเสียใจอันนี้คุณโดนตัดคะแนนไปแล้ว นะพรรคการเมืองพรรคอื่นเนี่ยเขาลงพื้นที่กันหมด นะครับเขาไปเนี่ยครับลงไปย่ำน้ำเหยียบน้ำนะบางคนถึงขนาดว่ายน้ำบางคนเอาของไปแจกแม้กระทั่งผู้กองธรรมนัส นะครับผู้กองธรรมนัสนะครับนะหรือพี่แป้งเนี่ยฉายามันคือแป้ง นะเทาเพื่อชาติแกก็ยังลงไปพะเยานะแล้วก็เอาของอะไรอะไรต่างๆถุงยางชีพไปแจก นะครับแล้วก็ไปเท้าไอ้ไม้ไผ่จนหักจนแทบจะตกน้ำคือใครจะบอกว่า พี่แป้งเนี่ยเป็นสีเทาแต่แกก็บอกว่าเทาเพื่อชาติแกจะเคยติดคุกติดตารางคดียาเสพติดในออสเตรเลียมาแกก็ไม่สนครับแกสนใจว่าวันนี้แกมาจากประชาชนนะเอายกตัวอย่างเลยผมเนี่ยเชียร์เลยนะพี่แต้มไอ้พี่แป้ง นะครับแกยังไปลงพื้นที่ครับแกก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรแกก็ไปครับนะเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับเรื่องอำนาจมันเกี่ยวกับสำนึกยิ่งไประดับผู้นำรัฐบาลนะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแต่ดันบอกว่า ไม่มีอำนาจ นะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับพี่น้องประชาชนช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะกับพี่เดนะครับ นะก็อยากจะเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนว่าเฮ้ยนายกทดลองงาน นะครับนายกทดลองงานคนนี้ทำไมไม่ประสีภาษาเลยไม่รู้จักว่าอะไรต้องทำไม่ต้องทำดันไป บอกกับนักข่าวว่าไม่มีอำนาจ นะครับอย่าลืมนะครับสำนึกสำคัญกว่าอำนาจ นะครับสำนึกสำคัญกว่าอำนาจเพราะฉะนั้นเป็นนายกต้องมีสำนึก นะครับอย่าไปโพสต์ X หรือ Twitter หรือ Instagram อะไรก็ไม่รู้ว่าอย่าไปโพสต์โซเชียลนะครับว่าไม่มีอำนาจ นะมันแสดงถึงความที่อะไรด้อยภูมิปัญญาหรือเปล่าหรือว่าความขี้เกียจหรือไม่อยากลำบากอากาศก็ร้อนเหม็นน้ำท่วมน้ำสกปรกเราเป็นคุณหนูนะครับใช้ชีวิตหรูหรานะครับอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้ก็คือข้อแรกและรัฐบาลพรรคเพื่อไทยคุณเป็นใครที่จะไปซื้อหนี้มาแล้วก็เอามาทวงเองไม่มีทางนะครับ มันยากครับ ทุกวันนี้บริษัทซื้อหนี้เนี่ยพรรคพวกผมเนี่ยผมก็ไปบรรยายให้เขาบอกแม่งยากไม่ได้ง่ายเดี๋ยวนี้ก็ต้องเอาอะไรนักเลงครับ นักเลงอันธพาลไปทวงต้องไปข่มขู่บ้างอะไรบ้างต้องปลอมหมายศาลบ้างปลอมคำพิพากษาบ้างปลอมเป็นตำรวจบ้างปลอมเป็นทนายบ้างเยอะแยะต้องใช้วิธีการเถื่อนนะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าโอ้ยนี่เสียแก้ง่ายนิดเดียวทุกอย่างง่ายหมดนะเขาเรียกอะไรน้ำลาย นะที่คุณทักษิณพูดแม่งน้ำลายอ่ะคุณจะไปแก้อะไรนะแก้อะไรแค่คุณปาฐกถาชั่วโมงเดียวแล้วก็ปัญหาของประเทศชาติหายหมดเลยหนี้เสียหายหมดเลยมันไม่ใช่ครับนะประเทศไม่มีรายได้ GDP ต่ำง่ายนิดเดียวครับนะอะไรต่างๆและผ่านมา1 ปียังไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการคุยโม้อะไรต่างๆเนี่ยผมดูแล้วไม่น่าเชื่อถือ นะโดยเฉพาะเรื่องนี้เนี่ยกูเถียงเลยเพราะอะไรเพราะกูเรียนมากูทำมาทุกวันนี้กูยังเป็นเทรนเนอร์ของแบงก์อยู่ นะไม่เชื่อเราไปถามเนี่ยพวกนักการเมืองเนาะพี่เดเนี่ยเป็นอาจารย์สอนเทคนิคการทวงหนี้แล้วบอกแม่งยาก ความยากที่สุดนะของการทวงหนี้ในยุคปัจจุบันนะคือพอคนแม่งเป็นหนี้แล้วแม่งก็แบบ เลิกใช้โทรศัพท์เปลี่ยนโทรศัพท์หนีเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนที่อยู่ไม่รู้ตัวแม่งไปอยู่ไหนหมดลูกหนี้ แล้วแม่งก็ยังมีนักกฎหมายทนายความนะ พวกหัวหมอนะคอยไปยุยงให้ลูกหนี้เบี้ยวหนี้ก็มี นะให้ลูกหนี้ดำเนินคดีกับเจ้าหนี้ก็มีแนะนำให้เอารถไปซ่อนไปหนีก็มีแนะนำให้อะไรวะ ให้ฟ้องกลับเจ้าหนี้ก็มีก็ยังมีนักกฎหมายทนายความประเภทนี้ในสังคมอยู่ซึ่งการแนะนำแบบนี้ ในเรื่องที่มันผิดกฎหมายผิดจริยธรรมเนี่ยต่อไปนะจะไม่มีใครเข้ามาลงทุนประเทศไทยผมได้มีโอกาสคุยกับชาวต่างชาติผู้บริหารแบงก์ไฟแนนซ์เขาบอกว่าทุกวันนี้มันมีนักกฎหมายทนายความบางคนแม่งก็ไปแนะนำเป็นพวกหัวหมอเป็นหนี้ไม่ต้องใช้ฟ้องกลับแม่งเลย นะดึงช้าๆมีทรัพย์สินก็ขายหนีเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลบล็อกเบอร์โทรศัพท์ไปแจ้งความกลับคนแบบนี้ก็ยังมีนะภาษา ทางสินเชื่อเขาเรียกว่า moral hazard วัฒนธรรมเบี้ยวหนี้ เพราะฉะนั้นประเทศเราเนี่ยใครเป็นหนี้แม่งต้องใช้ ไม่ใช่ต้องมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวประจานกันอะไรต่างถึงจะใช้ บางคนเนี่ยตั้งโต๊ะแถลงข่าวประจาน แม่ก็ยังไม่ใช้ครับก็ยังไปจ้างพวกนักกฎหมายหัวหมอเนี่ยมาไปไงประวิงคดีนี่คือสังคมนี่แม่งไปกันใหญ่นะ คือกลายแม่งไปแล้วเห็นกงจักรเป็นดอกบัวหรือเปล่า เห็นผิดเป็นชอบไหมเป็นหนี้ก็ต้องแนะนำให้เขาใช้หนี้เจรจากันไปไม่ใช่ฟ้องกลับเจ้าหนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่บากจะบอกนะใครแม่งจะมาลงทุนประเทศไทยเป็นหนี้แล้วก็ไม่ใช้มาตรการทางกฎหมายเล่นงานเจ้าหนี้ใครแม่งจะมาลงทุนในประเทศไทยนะครับอันนี้คือสิ่งที่พี่เดนะครับมาเล่าความจริงนะครับเกี่ยวกับเรื่องกรณีการบ้านการเมืองที่คุณทักษิณเข้าไปขึ้นเวทีเนี่ยจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดในแม่งจริงไหม นะครับ นะก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์พี่เดด้วย รายการที่จัดทางโซเชียลมีเดียเนี่ยแม่งจะต้องมีคนดูแม่งจะต้องมีคนที่เข้ามา engagement มานะครับแล้วก็มาพิมพ์มาอะไรต่างๆแล้วมีคนกดไลค์กดแชร์ รายการพวกนี้แม่งถึงอยู่ได้เนี่ยรายการพี่เดเพราะนั้นรักพี่เดก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับแชร์ครับไม่ต้องจ่ายตังกูไม่ได้รับบริจาค ไม่ต้องเอาเงินเอาทองเอาสร้อยเอาอะไรมาให้กู นะครับนะให้กูอย่างเดียวคือแชร์แค่นั้นเองนะครับพี่เดก็จะมาให้ความรู้ทุกวันใครชอบก็เข้ามาไม่ชอบก็ช่างแม่งไปไม่ใช่ปัญหาอะไรของกูเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่เดอายุ61แล้วย่าง62แล้วเนี่ยก็คือการให้ความรู้กับประชาชนแล้วเตือนภัย อย่างโง่อย่าตกเป็นเหยื่อของการโฆษณาชวนเชื่อเพราะประกันด้าของไอ้พวกการเมืองเก่า นะขายฝัน นะครับขายฝันอย่างเดียวสอนให้ประชาชนอ่อนแอสอนให้ประชาชนต้องพึ่งรัฐไม่มีเงินไม่เป็นไรเป็นหนี้ไม่ต้องใช้พักหนี้เลยยกหนี้ให้ นะครับไม่ต้องจ่ายเดี๋ยวรัฐบาลเอาภาษีไปไงไปสนับสนุนไว้ ต่อไปแบงก์ก็เจ๊งออมสินธกส SME ต่อไปแบงก์เจ๊งหมดไงเพราะเป็นหนี้ไม่ต้องใช้ หนี้กยศคือยืมเงินมาก็ไม่ต้องใช้เพราะรัฐบาลเราประชานิยม เอาเงินภาษีมา support เป็นหนี้ก็ไม่ต้องใช้ไม่ต้องทวงไม่ต้องฟ้องยกหนี้ไปเลยค่าปรับก็เรียกได้อะไรก็ไม่ได้ก็บ้านเมืองก็ชิบหายหวังแต่คะแนนเสียง ความชิบหายของประเทศชาติ ภาระหนี้สาธารณะแม่งก็มากขึ้นแต่คะแนนนิยมดีขึ้นไงเพราะนักการเมืองพวกนี้ต้องการทำให้ประชาชนอ่อนแอต้องพึ่งรัฐต้องรอแจกเงิน 10,000 ต้องรอรัฐบาลประกาศพักหนี้ นะต้องรอความช่วยเหลือต่างๆทำให้คนจนเหล่านี้ต้องพึ่ง พรรคการเมืองประเภท ขายฝันประชานิยม นะครับแล้วคนพวกนี้มันก็ทำให้เศรษฐกิจประเทศเราแย่ เกิดวัฒนธรรมเบี้ยวหนี้หรือภาษาทางการเงินเรียกว่า moral hazard คือแม่งโกงกันทั้งแผ่นดิน นะ ไม่ใช่รวยกันทั้งแผ่นดินนะโกงกันทั้งแผ่นดินกลายว่า ลูกหนี้ก็ไม่จ่ายหนี้แทนที่ดิ้นรนหาเงินมาใช้หนี้กลับกลายเป็นว่าแม่งมีรัฐบาลไปสนับสนุนให้ลูกหนี้ไปไงเบี้ยวหนี้ นะพักหนี้นู่นหนี้อะไรต่างๆทำให้เกษตรกรคนยากคนจนคนที่ เปราะบางเนี่ยวันๆไม่อะไรแล้วรอแล้วแจกเงินรอพักหนี้รออะไรต่างนะเป็นหนี้ก็ไม่ต้องใช้หนี้เสียในสถาบันการเงินก็ซื้อมาครับเอามาเก็บไว้ที่รัฐให้รัฐแบกรับภาระไป เนี่ยประชาชนก็ชอบดีว่ากูไม่ต้องจ่ายแต่ระยะยาวก็ประเทศชาติก็ชิบหาย นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับว่าประชานิยมนี่แม่งทำลายชาติทำลายประเทศระยะยาวภาระหนี้แม่งมากขึ้นส่งเสริมให้คนเบี้ยวหนี้ อะไรต่างๆมาใครแม่งจะมาลงทุนประเทศเรามีแต่คนโกงทั้งประเทศ นะอันนี้คือความจริงที่ผมอยากจะพูดว่าเราอยู่กับความจริงแล้วอยากให้ประชาชนตาสว่างได้แล้วลดการพึ่งพาจากรัฐอย่าไปหวังแม่งจะแจกเงินแจกอะไรต่างๆนะเราต้องช่วยเหลือตัวเองพัฒนาตัวเองไม่มีใครช่วยเราได้ นะครับนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ เมื่อเช้านี้ก็มี หนุ่มใหญ่คนหนึ่งมาร้องเรียนนะครับเขาไปโดนมิจฉาชีพหลอก นะปลอมเฟซบุ๊กมาเป็นรูปผู้หญิงสาวแต่งตัวโป๊ๆน่ารัก ก็ปรากฏคุยไปคุยมาก็แลกไลน์กันพอแลกไลน์เสร็จแล้วปรากฏว่าไงฮะ ก็เขาก็บอกให้โชว์ภาพสยิวหน่อยก็ปรากฏว่าแก้ผ้าอาบน้ำแล้วก็โชว์หำนะแล้วก็ไปชักว่าวเขาโชว์ปรากฏมิจฉาชีพคนนั้นก็ ถ่ายวิดีโอไว้แล้วก็บันทึกไว้ หลังจากนั้นก็เอามาต่อรองเรียก 20,000 พอไม่จ่ายปุ๊บแม่งก็เอาไปแพร่ใน โซเชียลมีเดียเต็มไปหมดเลยครับ แพร่ในโซเชียลมีเดียเต็มไปหมดเลยครับ นะตอนนี้ก็ลำบากนะครับ มาปรึกษาพี่เดแล้วก็อยากให้พี่เดบอกพี่น้องประชาชนว่าให้เตือนภัย คนที่ชอบเงี่ยนชอบหื่นทั้งหลายนะครับมนุษย์จอมเงี่ยนมนุษย์จอมหื่นนะครับเนี่ยดูนะครับคนนี้ก็เป็นคนดังเลยนะที่มาปรึกษาพี่เดเนี่ยคนดังเลยอ่ะ